โอเคครับ เดี๋ยวฟางไปแล้วเราตามไปดูนะครับ จุดจากเราฟางไปก็ห่างประมาณสัก90 ฟุตนะครับ ตามไปดูกันครับ อยู่ตรงไหนบ้าง โอเค จุดที่หนึ่งอันนี้ก็ประมาณ 80 นิดๆครับ สองก็ 80 กว่าๆครับ เกือบ 90 ที่สามอันนี้ 90 นิดๆอันนี้สี่นี่ก็ 90 นิดๆแล้วก็นี่5กับ6นี่ก็ 50 กว่าๆครับใช้ได้ครับ นี่ครับคือจุดมัน <laughs> โอเคครับ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวมาติดตามลุงชาญสอนจาร่นนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ